ว่าพื้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ครับ
ก็คือว่า เนาะ มาแรง มาแรงต่อเนื่องไม่ใช่มาแรงเฉพาะ ฤดูกาลหรือเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่งแต่
ครับผม
ตั้งแต่น้องมาแรงตั้งแต่วันแรกครั้งแรกที่มีชื่อเสียงมีกระแส จนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังมีกระแสแล้วกับ อัปเดตเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ครับผม
ไปเรื่อยๆในฐานะเจ้าเป็นเจ้าของเพจเจ้าของช่องโจดีไซน์นี่
ครับ
เจ้ามักหม้องใด
ผมมักอุ๋งอิ๋งผมติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วตั้งแต่น้องเข้าวงการมาครับเห็นพัฒนาการของน้องมาเรื่อยๆเห็นเขาเอ่นว่าทุกๆมื้อของน้องที่น้องไปแสดงเขาจะได้เบิ่งคลิปหรือว่าบางที่เขาจะได้เบิ่งหน้าเวทีตลอดครับ
อืม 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 เออเออ
แต่พอมาถึงฤดูกาลนี้ ผมได้ไปเบิ่งมื้อเปิดฤดูกาลผมรู้ว่าน้องพัฒนาขึ้น
เปลี่ยนแปลงบ่แปลกขึ้นบ่ อืม
หลังจากที่มื้อปิดฤดูกาลเห็นว่าก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม
พอที่นี่ช่วงปิดฤดูกาลน้องอาจจะได้ไปมีประสบการณ์ในด้านทัวร์คอนเสิร์ตของมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ครับ
อาจจะได้ประสบการณ์เรื่องของมินิคอนเสิร์ตเข้ามาเรื่องการ entertain หน้าเวทีเข้ามาอีกครับ
อืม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 
แล้วหลังจากนั้นน้องก็ได้เดินสายออกรายการต่างๆหลายๆรายการครับ
ครับ
รู้ว่าการตอบคำถามการเว้าการจาของน้องเนี่ยน้องเก่งขึ้นน้องกล้าเว้ามากขึ้น
สังเกตว่าน้องเต้นกล้าเต้น
เออแม่นแม่นแม่น
ปกตินี่เสียงอุ๋งอิ๋งยืนร้องเพลง
ครับ ครับ
บ่เคยเห็นเต้นแต่ว่า ฤดูกาลนี้ ตั้งแต่เปิดวงมาตั้งแต่เห็นกันออกการแสดงนี่ นางรู้สึกว่ากล้าเต้นขึ้นตั้งแต่ไม้พัชรีไปค่ายตะขาบไปนางพุ่นล่ะ
อืม ครับผมแม่นอยู่
<laughs> ฝากถึงไม้พัชรีอัน <laughs> พอแต่งเพลงให้อยู่ด้วยไม้พัชรีคาถาหูใหญ่
<laughs> อ่า
<laughs> กลับเข้าเรื่อง
ครับผม
เนาะ น้องกล้าเต้นแต่ว่าเต้นน่ารัก
ครับ
โยกซ้ายโยกขวาหรือว่าการทำมือทำท่าทำทางนี่คือน่ารักกับเพลงอินดี้กับเพลงม่วนๆสนุกสนาน
ครับผม อืม
ก็ สำหรับเพลงหมอร้องหมอลำนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของนางอยู่แล้ว
ครับ
ก่อนร้องก่อนลำที่นางมานำมาร้องมาลำหน้าเวที ไม่ว่าจะเป็นรัตนาพรวันแฟน เนาะเป็นลำเดินขอนแก่นจังหวัดสามชา
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในก่อนลำของลำซิ่งพี่น้องแต่ว่านางมาใส่ใน บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดูมีราคาดูมีศักดิ์ศรีดูมีเอกลักษณ์ของตน
ครับผม
จะวางในขันกับเพลงนี้
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมักเลยในตัวอุ๋งอิ๋ง
อืม
กับการร้องก่อนล่ำเนี่ยครับรัตนาพรวอนแฟน
เออ อืมอืม
ผมมักทุกมื้อก็ยังเปิดฟังอยู่คันแม่นเฮาอยู่ว่างๆนะครับเนาะหลังจากเสร็จงานจะมาเปิดฟัง
เออเออเออ ครับ
ผมรู้สึกว่าผมมักมันเป็นเอกลักษณ์ของน้องโดยเฉพาะเลยครับ แล้วเสียงของน้องมาทางนี้แหละผมว่านะ
แม่น
ผมมักให้น้องประเภทประมาณลำเดินขอนแก่นเนี่ยกับม่วน
ลำเดินลำเพลินลำแพนประมาณนี้
ครับ ครับ แล้วก็ผมอยากเห็นคืออยากเห็นน้องใส่ก่อนลำเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องเนี่ยทุกๆงานเลย
เนาะ เออ อืมอืมอืม
เพราะว่าในฐานะที่เข้าไปเบิ่งหน้าเวทีเข้าก็อยากเห็นครับอยากฟังเพราะว่าฟังมันขนลุกผมเคยไปได้ยินครั้งหนึ่งเมื่อปีฤดูกาลผมขนลุกแต่เมื่อเปิดฤดูกาลเนี่ยยังบ่ได้มีโอกาสได้ยินบ่ได้เห็นครับ
ครับ อืม อืม อืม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 มือเปิดฤดูกาลบ่ได้ใส่ก่อน รัตนพรวอนแฟนแต่ว่ามาใส่ตอน
ครับ
คอนเสิร์ตที่เปิดวงมาแล้วในการทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆนี่เพราะว่าครูโลมไปติดตามอยู่ช่วงหนึ่งพี่น้อง
อ๋อ ครับ
น้องสิใส่ก่อนลำนี่ลำตลอด น้องเป็นคนที่หนึ่ง มีบุญบารมี
ครับผม
ส่งเสริมมาแล้วสะสมมาแล้ว คนเฮานี่ เนาะด้วยความเชื่อ ความเชื่อ ความเชื่อที่ เนาะครูโลมกับผ่านโลกมาหลายแล้วความเชื่อความที่น้องแสดงออกมานี่มันเห็นเลยว่า สิ่งที่น้องแสดงออกมานี่มันไม่ใช่เพิ่งแสดงแต่เป็นสิ่งที่น้องสะสมมาในอุปนิสัยมาแล้ว
อืม
มันสะสมอยู่ในบุญบารมีอยู่แล้ว น้องมาเป็นหมอลำนี่ก็บ่แม่นว่าสิมาดังโลดเด้
ครับ
น้องบ่ได้คิดว่าน้องสิมาดังน้องบ่ได้คิดว่าน้องสิมาใช้ชีวิตแบบใด แต่ว่าน้องอยากเป็นหมอลำ
ครับผม
มาขอโอกาสของบอสโจเพราะว่า ด้วยความชื่นชอบอยากเป็นหมอลำ การที่เป็นหมอลำนี่มันลำบากแฮงพี่น้องโดยเฉพาะหมอลำหมู่
อืม
ลำบากแฮงการกินการอยู่การนอนการเดินทางนี่โอ้ยต้องสู้อีหลีถ้าคนบ่ใจได้ลาออกจาก วงการหมอลำหมู่ก็แล้วกัน
ครับ
บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายสังเกตครูลมสังเกตแล้ว ผู้บ่ใจแน่นี่ใจออก ลาออกแล้ว แต่ว่าน้องอิงคือเขามาอันดับแรกนี่บ่แม่นว่าสิมาดังเลยก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิดังพร้อม มาก็นอนใต้รถ ใต้รถ หกล้อแหน่ใต้รถบัสแหน่หาหม้องนอนหม้องนั่งใช้ชีวิตคือคนปกติทั่วไปแต่ว่าอยู่ๆน้องดังขึ้นมาเพราะว่าบุญบารมีสั่งสมมา ครูโลมเชื่อเสมอตั้งแต่เห็นน้อง บุญกรรมทำมาบุญบารมีส่งเสริมมาจึงทำให้น้องมีมื้อนี้ใช้ชีวิตในการเป็นหมอลำนี่คือ ลำบากบ่ดน ใช้คำว่าลำบากบ่ดนซะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละองค์แต่ละ
อืม
<laughs> ชีวิตที่เป็นหมอลำนี่โอ้ใช้ชีวิตลำบากมาแฮง บางคนกว่าสิดังเป็น10ปี20ปี ใช้เวลาหลายปีแต่ว่าน้องใช้เวลาแค่เดือนเดียว แสดงว่า ในอดีตชาติหรือบุญบารมีของนางนี่ ลำบากมามากพอแล้วสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆในชีวิตแล้ว แล้วนิสัยของน้องนี่ ครูโลมไปสัมผัสล่าสุดครูโลมก็ได้ถ่ายคลิปไว้พี่น้อง ก็คือหลังจากที่ เต้ยลาแล้วลำลาแล้วอำลาแล้วหมอลำทุกคน ศิลปินทุกคนก็สิฟ้าวลงเวทีไปหาจัดข้าวจัดของฟ้าวเก็บข้าวเก็บของสิได้เตรียมเดินทางต่อแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ยังถือโทรศัพท์ ของแฟนคลับ FC ถ่ายคลิปอยู่หน้าเวทีนี่ มือเดียวของนางนี่ถ่ายคลิปอยู่หน้าเวทีบ่แม่นถ่ายเจ้าของเด้ บ่แม่นถ่ายให้เจ้าของคือถ่ายให้ FC ที่มาขอถ่ายรูปกับนาง
ครับ
นางเห็นใจนางเป็นคนดีมี จิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อ เป็นน่าเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้
ครับผม
อืม
ซึ่งผมเห็นล่าสุดคือกันครับอยู่ในช่องของครูโลมเพจครูโลมนี่ล่ะ
อืม อาๆ
ที่ว่าเห็นน้องถอดรองเท้าไหมครับแม่นบ่ครับที่ครูโลมถ่ายลง
ครับๆแม่น แม่น
ผมในฐานะเป็นแฟนคลับของน้องเนาะ ผมเห็นอยู่ทางบ้านผมยังรู้สึกปลื้มใจเด้ว่าโอ้น้องทุ่มเทครับกับแฟนคลับแฟนเพลงน้องเห็นใจทุกคนที่ว่าอยากมาอยู่หน้าเวทีก็อยากถ่ายรูปน้อง
อืม แม่น แม่น
ซึ่งในตอนนั้นน้องใส่รองเท้าส้นสูงที่สูงมากๆน้องก็นั่งบ่สะดวกน้องถึงกับถอดเกิบนะครับพี่น้องครับถอดรองเท้าแม่นโอ้โหนี่ล่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจอีหลี
แม่น นั่งพับเพียบลงกับเวทีทันที แล้วบ่แม่นเวทีบ่แม่นพื้นเวทีที่แบบว่า ธรรมดาทั่วไปเวทีที่ถูกฝนเปียก้
โอ
น้องนั่งพับเพียบลงเพื่อจะให้เกียรติแฟนเพลงด้านหน้าเวทีเหมือนกันที่แฟนคลับด้านหน้าเวทีให้เกียรติน้อง ให้ความเคารพหรือว่ารักน้องศรัทธาน้องน้องก็ให้เกียรติให้ความเคารพศรัทธา ตอบกลับกับ FC ด้านหน้าเวทีเหมือนกันพี่น้องนี่คืออุปนิสัยของอุ๋งอิ๋งที่ครูโลมเข้าไปสัมผัสมาแล้ว เนาะแล้วมีหลายคนด้านหน้าเวทีนี่ เอาครูโลมครูโลมสวัสดีค่ะขอถ่ายรูปนำหน่อยค่ะเอาจะมาถ่ายรูปนำข่อยอิหยังโอ้ยปานใดเจ้าสิแต่งเพลงให้น้องจังได๋สิแต่งกลอนลำให้น้อง
ครับ
ก็ครูโลมก็เลยบอกว่าให้ สบจังหวะที่ดวงมันค้ำกัน
ครับผม
จั่งซั้นล่ะ
ตอนนี้ก็รออยู่เลยครับผมก็ได้คุยกับครูโลมคือกันครับว่า
<laughs>
อยากได้ยินอยากฟัง
ครับครับ
เนาะเพราะว่าหลังจากที่เมื่อไหร่ครูโลมก็ได้บอกว่าสิแต่งเพลงให้น้องแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ผมก็อยากฟังคือกันอยากฟังก่อนลำเพราะครูโลมนี่มีชื่อเสียงนะครับในด้านแต่งเพลงก่อนลำของหมอลองหมอลำที่เอาไปเต้ยหรือเอาไปร้องหน้าเวทีเนี่ยอย่างหมอลำซิ่งอย่างก่อนลำนี่แหละครับหลายๆครับผมลูกศิษย์ครูโลมครับ
ครับ ครับ ครับผม คือ ครูโลมสิอธิษฐานก่อนสิแต่งกลอนลำให้ศิลปิน
ครับ
โดยเฉพาะกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิอธิษฐานก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นบุญสายค้ำสายบุญกันจริงๆเนี่ย ขอให้มีแรงดลบันดาลใจมาเข้าในฝัน
อืม
มาเข้าในฝันว่าให้แต่งกลอนลำหรือว่าเป็นทำนองเพลงหรือว่าเป็นกลอนลำไปในทางทิศใด นี่ก็คือว่า ถ้าสมเหมาะโอกาสครูโลมกับน้องอุ๋งอิ๋ง มีบุญร่วมกันหรือบุญสัมผัสสัมพันธ์กันค้ำชูกันมานี่ก็ขอให้มาเข้าในฝัน ว่า สิแต่งไปแนวใดแบบใดแบบใดแบบใด ครูโลมรอจังหวะโอกาสที่เหมาะสมที่สุดบ่แม่นว่า เว้าแล้วบ่เฮ็ดเด้พี่น้องแต่ว่าการที่เฮาสิเฮ็ดหยังจักอย่างนี่มันต้องไตร่ตรอง เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือว่าก่อนร้องก่อนรำให้มันเข้ากับบุคลิกอุปนิสัยพร้อมด้วยบุญบารมีที่ครูโลม ได้ สัมผัสหรือสั่งสมมาแบบนี้แล้วก็เลย ยังบ่มีก่อนรำให้น้อง
ครับผม
บอสโจเองก็บอกว่าครูโลมเจ้าต้องแต่งเด้อต้องแต่งให้ลูกเด้อ เป็นก่อนร้องก่อนรำก็รับปากแล้วก็บอกกับบอสโจว่าจังได๋ก็ต้องแต่งแต่ขอเวลา
ครับ
ที่เหมาะสมโอกาสที่เหมาะสมมาประจบกันพี่น้องจังซั่นล่ะ
ครับผม นี่แหละครับก็เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นคือกันเพราะว่าผมชื่นชอบในตั้งแต่ก่อนล่ำรัตนาพรวันแฟนแล้ว
ครับ
ผมก็เลยอยากเห็นน้อง คือประมาณว่าร้องก่อนล่ำแบบนี้อยู่เทิงเวทีตลอดครับอยากให้มีงานหนึ่งก็ต้องมีหนึ่งก่อนล่ำครับ
อืมอืม อืม
ครับผม
มันมีเอกลักษณ์เด้อย่างรัตนาพรวันแฟนนี่ ครูบาอาจารย์ทาง ของน้องหญิง
ครับ
ที่เคยเรียนลำซิ่งเนาะแต่งให้เพิ่นนี่ เวลาไปร้องหน้าเวทีมันมีเสน่ห์พี่น้อง มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ ดังนั้นอะไรที่เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ไม่ว่าสิเป็นเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเห็นบ่
ครับผม
คนร้องติดปากกันหน้าเวทีปั๊ดทุกคน
แม่นครับแล้วก็เพลงหอบฝันมาหลังหานี่แหละเฮ็ดให้น้องได้รางวัลแรกนั่นแหละครับ
นี่ล่ะ เออ
รางวัลอันด้านอันอหย่างนะยอดเยี่ยมชื่อว่าอหย่างนะ ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมครับผมของ
เออของคมคม
คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดครับ
<laughs> ลิ้นสีรั่วๆเนี่ยพี่น้องคมชัดลึกอวอร์ด
ครับผม ครับ
<laughs> ได้สองรางวัล
แม่นครับ
ได้สองรางวัลตามที่ครูโลมได้นำเสนอไปแต่ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเอาสำหรับพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้มาเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าครูโลมได้กลับมาอยู่ภูเรือ เพื่อจะมาดูต้นทุเรียน <laughs> กลับมาเก็บเห็ดจากข้าวจังสิได้กลับไปติดตามวงแต่ว่าคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดหน้าเวทีก็เลยอดบ่ได้ก็เลยอยาก เว้ากับ โจโจ้
เบาโจดีไซน์ครับ
โจดีไซน์ว่ามื้อนี้อยากเว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องฟังว่า
ครับผม
ครูโลมเนี่ยประทับใจน้องหญิงมาก ใน
ครับ
หลายๆด้านพูดเสมอว่าน้อง ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ครับ
มีบุญหนุนนำมามีวาสนาหนุนนำมา
อืม
จังมีมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ทุกคนมีเวลาของตน วาสนาและเวลาจะมาพร้อมกันดังนั้นคนที่ดังแล้วคนที่ยังบ่ดังก็ให้เป็นไปตามวาสนาบ่ต้องฝืนบ่ต้องหยังถึงเวลามันมาเองครับผม
ครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณโลกบุรพานะครับผมที่มาเว้ามาจากันเนาะมาคุยกันครับ
ครับ ครับ ลิ้นสีรั่วๆเนาะขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณ รวยทั้งสองคน
ทั้งผู้สัมผัสทั้งผู้ถูกสัมผัสพี่น้องโอเค
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อน
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
เลิกจะฟังเพลงเรือ หัวใจ